สวัสดีค่ะ บอดี้การ์ดเป็นอาชีพที่ต้องอารักขาบุคคลสำคัญให้ปลอดภัย ต้องผ่านการฝึกฝนที่เข้มข้น ต้องพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ ต้องเป็นโล่มนุษย์ ต้องบริหารความเสี่ยง ความเป็น ความตาย แขวนอยู่บนเส้นด้ายของการตัดสินใจเสี้ยววินาที ไปคลุกวงในบอดี้การ์ด คุณเดวิดและคุณฤทธิ์ คนวงในวันนี้ค่ะ ภารกิจหรือว่าหน้าที่หลักของคนที่เป็นบอดี้การ์ดนี่คือทำอะไรบ้างคะ
ภารกิจหลักเนี่ยก็คือการคุ้มครองดูแลอารักขานะฮะแล้วก็ เรื่องในการอำนวยความสะดวกให้ VIP เนี่ยเป็นภารกิจรอง
บอดี้การ์ดแตกต่างจากมือปืนที่คุ้มกันเจ้าพ่อหรือมาเฟียไหมคะ
แตกต่างกัน แตกต่างกันครับ แตกต่างกัน โดยภาพเห็นได้ใหญ่เลยคือความเรียบร้อยในเรื่องการแต่งตัวกาลเทศะในการเข้างานออกงานนะฮะ แล้วก็การใช้อาวุธ ที่ถูกฝึกมา ไม่ได้ยิงด้วยความชำนาญที่มีมาตั้งแต่เกิด แต่ยิงด้วยความรู้จริงๆนะฮะ แล้วไม่จำเป็นก็จะไม่ใช้ แล้วความสุภาพเรียบร้อยเนี่ยมาเป็นอันดับแรกเลย นะฮะ แตกต่างกัน ลักษณะที่ว่าเราเราเราไม่เน้นที่เราจะไปทำใครก่อน เราเน้นที่เราจะต้องป้องกันมากกว่า
คนภายนอกอาจจะมองว่าเราเป็นมือปืนบ้าง เราเป็นมาเฟียบ้าง เป็นผู้มีอิทธิพลบ้าง เห็นจากอาจจะเป็นลักษณะการแต่งตัวหรือว่าอาวุธ
ผมคิดว่าตอนนี้เรื่องบอดี้การ์ดในในบ้านเมืองเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะถูกจำกัดไปด้วยหนึ่งต้องเป็นตำรวจหรือทหารเอกชนน้อยมากแล้วก็เป็นเอกชนที่มีความชัดเจนจริงๆยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ คนที่เป็นบอดี้การ์ดจริงๆไม่มีไม่มีแทบจะไม่มีคราบความโหดร้ายอยู่ในตัวเองนะฮะ คือมันเป็นเรื่องของการทำงานการชักอาวุธปืนแต่ละครั้งเนี่ยคิดแล้วคิดอีก
เมื่อไหร่ถึงจะชักอาวุธออกมา ในการต่อสู้
เมื่อ เมื่อเห็นแล้วว่าดูดูแล้วว่าต้องต้องต้องมีการปะทะกันแน่นอนเช่นเห็นคนร้ายกำลัง ดึงอาวุธปืนขึ้นมานะฮะอาจจะดึงดึงอาวุธปืนขึ้นมาเท่าๆกันแต่ความสามารถขีดความสามารถของเราสามารถ ลั่นไกได้เร็วกว่าเขาสามารถที่ที่จะจบปัญหาตรงนั้นได้เร็วกว่าเขา ทุกอย่างมันจะมันมันจะแลกมาด้วยการฝึกฝนนะฮะ
ค่ะ
จุดในการเริ่มใช้อาวุธเนี่ยมันก็ต้องเริ่มจากว่าเราเห็นเราโดนเราโดนโจมตีก่อนเราถึงจะมีสิทธิ์หยิบอาวุธขึ้นมาเพื่อป้องกันตัวเองได้ก็ต่อเมื่อที่เราเห็นเขาชักออกมาแล้ว เขาอาจจะยังลั่นหรือไม่ลั่นก็ได้แต่คุณจะต้องลั่นไปแล้ว
อืม
เพราะแสดงว่าเขาชักมาเขามีจุดประสงค์ที่ที่จะปองร้ายหมายชีวิตเราแน่แหละ นะฮะยิ่งถ้าเขาลั่นออกมาแล้วไม่โดนยิ่งดีแต่คุณจะรอถึงเวลานั้นไม่ได้คุณต้องจับ VIP พลิกแล้วหนีออกไปก่อนเลยแล้วแล้วชุดไหนที่คุณนัดนัดแนะกันว่าใครเป็นตัวปะทะก็ปะทะไปใครเป็นคนพา VIP ขึ้นรถก็ต้องพาหนีไปต้องแบ่งหน้าที่กันทำ
Mister President, is this the end of the war? Is this the end of the war, you think?
Well, I really would like hope so. I don't know, but uh, let's move away. Let's move away.
เป็นบอดี้การ์ดก็คือการตั้งรับซะอย่างเดียวซะส่วนมาก
ครับ
แล้วก็ประเมินความเสี่ยง
ใช่ครับ
แล้วก็ตั้งรับให้ดี
ใช่ครับ
อย่างนี้นี่ถ้าเรามองเหมือนแข่งกีฬาชัยชนะมันคืออะไรอะคะ
ครับ ชัยชนะก็คือความไม่มีเหตุร้ายเกิดขึ้น เราตั้งรับได้ดีเหตุไม่มีเกิด เราชนะแล้ว คนที่เขาจะลงมือเนี่ย หลักนิยมของคนร้ายเนี่ย พอเวลาก่อนที่เขาจะลงมือเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาเห็นในการป้องกันที่มีอยู่พอสมควร แล้วเขามาเนี่ย เขาคิดว่าเขากลับไม่ครบแน่ สมมุติว่าเขามาสักสามเนี่ย แล้วมีการ โอ้โหเนี่ย มันมีบอดี้การ์ดเตรียมการป้องกันต้อนป้องกันไว้ขนาดนี้ เขามาสามเขาอาจจะกลับได้แค่หนึ่งหรือสอง ก็ต้องไม่ครบแน่ เรายิงเขาก็ต้องยิงเรา ยิงสวนไปสวนมาความเสี่ยงก็มี ไปรับงานมา ไม่คุ้มกลับดีกว่า
ค่ะ
อ่ะฮะ หลักนิยมคนร้ายก็ต้องคิดอย่างนี้ว่าเขาคุ้มไม่คุ้มเนี่ยเขารับมาแล้ว
อารักขาบุคคล VIP คนหนึ่งเนี่ยนะคะ จะต้องใช้บอดี้การ์ดประมาณกี่คนขึ้นไปคะ
คือปกติแล้วหนึ่งทีมเนี่ยต้อง สามถึงสี่ คน นั่นนั่นคือในส่วนของในแบบนะฮะในในในแบบหมายถึงว่าการแต่งกายที่เป็นรูปแบบเดียวกันนะฮะอันนี้ยังไม่รวมถึงนอกแบบ
ค่ะ
คืออย่างอย่างน้อยหนึ่งทีมควรจะมีกันสักหกคน อย่างชุดหาข่าวก็จะไปกันเป็น buddy ก็จะไปหาข่าวไปดูล่วงหน้าก่อนว่าฝูงชนเป็นยังไง ดูท่าทางเช่นงานกีฬางานไปเปิดงานกีฬาอะไรก็แล้วแต่ฝูงชนเยอะไหม ตรงไหนเสี่ยง
ค่ะ
มีข่าวอะไรออกมาบ้าง ส่วนชุดที่คุ้มกันเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ระดับที่ยืนเดินติดกับ VIP เลย นั่นคือหัวหน้าที่คอยสั่งงาน
อืม
คนที่สองก็คือก็คือเป็นรอง แล้วก็คนข้างหน้าจะเป็นคนที่คอยเปิดทาง คนข้างหลังก็เป็นคนคอยคุ้มกัน แต่แต่แต่ละคนเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนหน้าที่ได้ตลอด ตำแหน่งในการยืนการเดินเนี่ย คือรอบตัวเราสามร้อยหกสิบองศาเนี่ย การคุ้มกันระวังภัยเนี่ยถ้าเป็นสี่ถ้าเป็นสี่คน คนหนึ่งก็ต้องแบ่งก็เหมือนเป็นการผ่าวงกลมออกมาเป็นสี่ส่วน สี่ สี่ส่วนตรงนั้นก็คือแต่ละคนต้องต้องมีการต้องต้องมีการแบ่งหน้าที่กัน
ค่ะ
เช่นเมื่อถูกเข้าโจมตีจากด้านขวา คนขวาก็ต้องปะทะ คนซ้ายก็ต้องพา VIP หนี คนข้างหน้าก็ต้องพาเปิดทางเพื่อจะไปขึ้นรถ นะฮะคือมันต้องต้องต้องเป็นไปตามรูปแบบอย่างนี้ตลอด หรือถ้าเป็นสามคน
อืม
ก็เหมือนกัน
คนที่มาว่าจ้าง
อืม
ให้พวกเราไปเป็นบอดี้การ์ดให้เนี่ย ส่วนมากจะอยู่ในแวดวงไหนบ้างคะ
ฮะ หลากหลายเลยเออเอ่อถ้าพูดแบบว่าเอาแบบตรงไปตรงมานะตามสไตล์เราก็คือหนึ่งนักการเมือง
ค่ะ
สองคือเอ่อบุคคลที่มีชื่อเสียง สามคือบุคคลที่มีคดีความ
อื
ฉันฟ้องแกแกฟ้องฉันรู้สึกไม่ปลอดภัย
ม ค่ะ
ก็จ้างเข้ามานะฮะแล้วก็ ผู้นำ ที่มันเป็นราชวงศ์ที่ค่อนข้างที่จะปกปิดในต่างประเทศและต้องการความเป็นส่วนตัว
ค่ะ
ก็จะก็จะมาลักษณะนี้ ก็จะมาใช้งานบอดี้การ์ด
ถ้าเราคิดว่าเราทำไม่ได้เราไม่รับ อะไรที่ไม่โปร่งใสเราไม่รับ
อืม
ในส่วนของงานแต่เมื่อรับแล้วต้องห้ามล้มเหลวไม่มีความว่าพลาดถ้าเปอร์เซ็นต์พลาดไม่มี
ค่ะ
เพราะว่าถ้าพลาดแล้วมันคือหมดสิ้น VIP มันก็หมดทุกอย่างฮะ ทุกอย่างก็พัง
ค่ะ
หมายถึงว่าเราต้องเอาลูกน้องไปสูญเสียด้วยตัวเราเองก็ไม่รู้ว่าจะรอดกลับมาหรือเปล่าไม่ได้
การอารักขานักการเมืองซึ่งถือว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างการหาเสียงนี่นะคะมันมีความยากลำบากหรือว่าเราต้องวางแผนจัดการอะไรเป็นพิเศษยังไงบ้างคะ
อ่า ก็ ชุมชนทั้งนั้นเลยที่ไปในกรกรณีที่หนึ่งก็คือชุมชนทั้งนั้นเลยมันเป็นสถานที่เปิดหมดเลยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นเลย นะฮะเพราะฉะนั้นการหาข่าวนี้ล่วงหน้าส่วนล่วงหน้าเป็นเป็นส่วนสำคัญแล้วทีนี้มันเป็นเรื่องของการบริหารทางด้านการข่าวเขาอาจจะไม่มายิงหรอกแต่เขาจะมาแกล้งคุณ
อืม
นึกออกไหมฮะมันมีหลายประเด็นที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องนักการเมืองบางคนก็จะมาแกล้งเขาไม่ได้ตั้งใจจะเอาปืนมายิงแต่เขาจะมาแกล้งเขาจะมาเนี่ยจับแจกตังอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยที่มันเป็นกลเม็ดมันเป็นมันเป็นวิธีการทางสกปรกที่เขาใช้ใช้เล่นงานกันทางการเมือง
ค่ะ
คุณเป็นบอดี้การ์ดเขาเนี่ยคุณก็จะต้องระแวดระวังเรื่องนี้ด้วย
ค่ะ
เช่นการลงไปหาข่าวก่อนในพื้นที่ ว่าในพื้นที่ที่พรุ่งนี้จะมาหาเสียงเนี่ยวันนี้มันเป็นยังไงมีคนแปลกหน้าเข้ามาไหมอะไรที่คุณต้องระวังแล้วคุณต้องไปดูจุดเสี่ยงก่อนว่าจุดเสี่ยงมันมีอยู่ตรงไหนบ้างเพื่อจะได้บริหารความเสี่ยงให้ได้ ถ้าเขารู้ว่าเสี่ยงซอยเนี้ยเปี่ยวแล้วตรงนี้มันมีทางตัดไปข้างหลังแล้วมันสามารถทะลุอีกทางหนึ่งได้ถ้าเขาจะมายิงคุณต้องคิดให้ได้ก่อนว่าเขาจะมายิงเนี่ยเขาจะมาอยู่ตรงไหน
อ๋อ
คุณต้องจำลองสถานการณ์เป็น scenario ในหัวเลยว่าเนี่ยหลักนิยมคนร้ายนะถ้ามันมายิงเนี่ยมันจะต้องมาซุ่มตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดินหาเสียงผ่านตรงนี้มายิงปุ้งตรงนี้แล้วมันออกข้างหลังแล้วนั่งมอเตอร์ไซค์ไปนู่นเลยแล้วรอด
ค่ะ
เมื่อคุณคิดได้อย่างนี้คุณก็สามารถเข้ามาบล็อกตรงนี้ได้จุดตรงไหนที่เสี่ยงคุณส่งคน mark แล้วบล็อกไว้ปัญหาจะไม่มี
ค่ะ
นี่คือการทำงานที่แท้จริงแล้วมันจะหนักกว่านี้อีกเป็น สองสาม เท่าในช่วงของการเลือกตั้งฮะ
สถานที่ก็จะมีผู้คนห้อมล้อมมากมาย
ใช่ครับ
แน่นอนต้องมีคนประสงค์ร้ายประสงค์ดีที่เข้ามาอยู่อย่างใกล้ชิดด้วยความใกล้ชิดระหว่างบุคคล
ครับ
VIP กับบุคคลซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้อาจจะมาดีมาร้าย
อ่า
อันนี้มันถือว่าเป็นความยากลำบากจัดการยังไงคะ
ฮะ เช่นกรณีที่ถ้าเกิดว่าสงสัยว่าคนนี้มีปืนหรือเปล่าก็แกล้งเดินชนเลย
อืม
เดินชนเขาเดินไปโอบเอวเขาโอ้พี่สวัสดีครับมันจะมีกลเม็ดเด็ดพรายในการเข้าเช็คในวิธีต่างๆอยู่เยอะนะฮะเช่นดูท่าทางน่าจะถือมือซ้ายนะถ้าจะยิงปืนต้องชักมือขวาแน่ก็พยายามบังแขนขวาเข้าไว้คนที่นิยมในตัวของนักการเมืองก็สามารถสัมผัสตัวได้แต่ดูแล้วคนไหนไม่ดีเนี่ยมันจะมีอยู่นะฮะเราจะรู้เรารู้โดยสัญชาตญาณเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมองแต่ไกลเลยว่าท่าทางไม่ดีแล้วคุณเดินบล็อกไปเลยเดินเข้าไปบล็อกเลยนะฮะการบล็อกก็มีหลายวิธีทำเป็นเดินไปชนเขาเกะกะเขาอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเดินเข้ามาไม่ถนัดแล้วก็ส่งสัญญาณบอกให้เพื่อนรีบพาออกจากจุดนี้ให้เร็วที่สุดให้เดินฉีกออกไปในทางที่ปลอดภัยเราอาจจะชอบพรรคการเมืองกอไก่แต่ต้องไปอยู่กับขอไข่แต่มันคืออาชีพฮะ
ถ้าหากว่าตอนนี้เนี่ยนะคะอยากที่จะมาสแกนตัวของบอดี้การ์ดเนี่ยนะคะ อย่างเช่นในตัวของคุณฤทธิ์เองเนี่ยนะคะ ถ้าหากว่าตอนนี้เนี่ยเปิดเผยกันให้ดูเลย
ครับ ก็จะมีมีวิทยุสื่อสารนะฮะ
อ๋อ
วิทยุสื่อสารเนี่ยก็จะเป็นเป็นวิทยุสื่อสารปกติฮะที่เราใช้กันเนี่ยแหละครับแต่ก็จะต้องเป็นหูฟัง
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราเวลาเราเราเราพูดคุยเนี่ยบางครั้งถ้าเราหยิบวิทยุขึ้นมาพูดเนี่ยเราจะเสียเสียเรื่องของการทำงานคือมือมือคุณข้างหนึ่งเนี่ยก็ต้องมานั่งถือวิทยุเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้นมือคุณต้องโล่งสบายแล้วก็ใช้พูดกันทางไมโครโฟน
ค่ะ อ๋อ
นะฮะแล้วก็ไม่มีใครได้ยินนอกจากคุณกับกับคนที่ใช้ด้วยกันสองก็จะเป็นไฟฉาย
ไฟฉายมีไว้ทำไมคะ
ไฟฉายก็จะใช้ในในกรณีที่เกิดเหตุหรือเป็นเป็นในกรณีที่พื้นที่มืด
ค่ะ
ไฟฉายก็ควรจะเป็นไฟฉายที่กำลังไฟสูงสูงหรือเขาเรียกไฟฉายทางยุทธวิธีนะฮะเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันสามารถถามว่าเป็นอาวุธได้ไหมไฟฉายพวกนี้เป็นอาวุธได้เพราะว่าถูกออกแบบมาให้เลนส์เป็นแก้วที่ไม่แตก
อ๋อ ขอดูได้ไหมคะ
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยมันสามารถที่จะทุบกระแทกได้ครับก็จะมีพวกแมกกาซีนสำรองแมกกาซีนปืนสำรองอะไรพวกนี้ฮะ
แมกกาซีนปืนค่ะ เอาไว้ตรงไหนอะคะ
ก็ข้างหลังข้างหลังฮะมันก็จะเป็นซองแมกกาซีน
โอ้ รอบเอวเลยนะคะเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เยอะแยะไปหมดฮะ
ค่ะ
แล้วก็
แล้วยังมีอะไรอีกค่ะ
แล้วก็มีอาวุธปืน อาวุธปืนนะฮะ
โอ้
แล้วก็
อ๋อเขาเก็บไว้อย่างนี้เหรอคะ
ครับเพราะเวลาเวลาเวลาเราพกอาวุธปืนเนี่ยเราไม่สามารถที่จะ ให้คนอื่นเห็น เพราะนั้นเวลาเราพกอาวุธเราก็ต้องต้องพกให้แนบเนียนที่สุด เมื่อเมื่อใส่สูทก็จะสุภาพเหมือนคนใส่สูทปกติ
อืม
นะฮะแล้วก็มีพวกมีดพับ
ค่ะ
มีดอเนกมีดพับบ้างมีดอเนกประสงค์บ้าง นะเผื่อมันต้องตัดอะไร เผื่อรถตกน้ำอาจจะต้องตัดเข็มขัดนิรภัยหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ
คือสิ่งพวกนี้ต้องต้องมีเป็นอาวุธได้
แล้วก็เป็นอาวุธได้ด้วยเปิดโชว์สักนิดนึงได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
ฮะ มันก็จะเป็นเป็นมีดเป็นมีดต่อสู้อะฮะ
อ๋อ เทคโนโลยีมีส่วนสำคัญในการที่จะทำให้อาชีพบอดี้การ์ดของเราสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีไหมคะ
มีส่วน มีฮะเช่นเช่น กล้องดีๆกล้องส่องทางไกลดีๆกล้องวัดระยะดีๆนะฮะแล้วก็เรื่องของอุปกรณ์ตัดสัญญาณโทรศัพท์
อืม
ตัดสัญญาณ จี พี เอส
ค่ะ
ซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้ว่ารถ VIP เนี่ยถูกใครเอาอะไรเข้ามาติดหรือเปล่า บางครั้งต้องเดินทางไปในพื้นที่ล่อแหลมต้องมีอุปกรณ์ตัดสัญญาณโทรศัพท์ตลอด
อืม
นะเพราะเราก็ต้องห่วงเรื่องระเบิด
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีการศึกษาด้านอาวุธอย่างต่อเนื่อง ว่าตอนนี้วิวัฒนาการไปถึงไหนแล้ว
อืม
นะฮะเรื่องอุปกรณ์ต่างๆเช่น กล้องถ่ายรูปแต่จริงๆไม่ใช่เป็นอาวุธปืน
ค่ะ
นะฮะอุปกรณ์ที่สามารถพกซ่อนเข้ามาในในในตัวบุคคลได้แต่ละอย่างเราต้องตามให้ทัน เข็มขัดที่เป็นมีด
อ๋อ
อาวุธปืนที่ที่เป็นเหมือนกล่องไม้ขีดอะไรพวกนี้ฮะต้องตามให้ทัน
ทำไมเขาต้องนิยมใส่แว่นตาสีดำด้วยคะ
พรางสายตา พรางสายตาเพราะบางครั้งคุณไม่ถ้าคุณไม่ใส่แว่นเนี่ยบางครั้งคุณคุณต้องหันหน้าไปมองซ้ายมองขวามองตลอดเวลามันจะเป็นการแบบเสียบุคลิก แต่ถ้าคุณใส่แว่นพรางสายตาเนี่ยบางทีคุณไปแต่สายตาแต่หน้าคุณยังนิ่งเหมือนเดิม
ค่ะ ถ้าพูดถึงบอดี้การ์ดมืออาชีพแล้วเนี่ยนะคะ
ฮะ
คุณเดวิดคิดว่าเขาจะต้องเป็นคนที่มีบุคลิกยังไงคะ
อย่างแรกที่จะต้องมีเหมือนกันทุกคนเลยนะเอาเป็นว่าถ้าเอาบอดี้การ์ดทั้งร้อยคนที่ดีที่สุดในโลกนี้มายืนรวมกันเนี่ยนะที่ทุกคนจะต้องมีก็คือความสุภาพ
ค่ะ
เรียบร้อยสะอาด ผมเผ้าต้องไม่เลอะเทอะ
ค่ะ
นะฮะเล็บเล็บต้องตัดสั้น นะฮะแล้วก็เขาเรียกว่า มีเขารู้จักกาลเทศะในการแต่งตัว
อืม
การแต่งตัวจะต้องสุภาพเรียบร้อยมากและเนียบ นะฮะไม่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 มันจะสลัดภาพมือปืนลูกทุ่งออกไปได้เลย
วินัยครับ วินัยกับความซื่อสัตย์ นะฮะคนคนใจถึงคนที่กล้ามากๆไม่ใช่ว่าจะมาเป็นบอดี้การ์ดได้ หรือคนที่ยิงปืนเก่งไม่ใช่ว่าเป็นบอดี้การ์ดได้ วินัยสำคัญกับอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องความซื่อสัตย์
มีคนมาพยายามซื้อตัวลูกน้องผมนะบางคนเพื่อที่จะ เอ่อหาทางจะทำร้ายตัว VIP ให้ได้เนี่ยมาซื้อทางซื้อตัวอย่างนี้เนี่ยลูกน้องเขาเอามาปรึกษา นะฮะ ก็ อย่างที่ครูโรงเรียนผมมีอยู่ท่านหนึ่งก็จะสอนอยู่เสมอว่าครูเขาก็จะมักจะสอนนักเรียนเขาอยู่เสมอว่า ให้ได้ทุกอย่างให้วิชาให้ได้หมดแต่ให้ความซื่อสัตย์ให้ไม่ได้ ต้องมีจากตัวเองออกมานะฮะอันนี้ถ้าไม่มีเนี่ยอย่าเป็นเลยฮะบอดี้การ์ดเพราะว่าคุณไม่มีความซื่อสัตย์คุณสามารถชักปืนยิง VIP ตัวเองได้เพื่อแลกกับเงินแสนสองแสน คุณหักกระทั่งเพื่อนตัวเองแล้วคุณจะไปเป็นอาชีพนี้ได้ยังไง เพราะการทำงานอย่างนี้มันทำไม่ไม่สามารถทำคนเดียวได้มันต้องเป็น buddy อย่างน้อยๆต้องไปสอง <coughs> คนหนึ่งยิงคนหนึ่งพาหนี เพราะฉะนั้นการที่เราทรยศต่ออาชีพตัวเองก็ด้วยการที่หักหลังเพื่อนตัวเองไม่มีความซื่อสัตย์ อย่าเข้ามาในวงการของการเป็นบอดี้การ์ดเลยฮะมันจะทำให้วงการเขาต่ำลงไปเปล่าๆ
อาชีพบอดี้การ์ดไม่ต่างอะไรกับการเป็นโล่มนุษย์ให้กับคนใดคนหนึ่ง ที่เขามาว่าจ้างเรา
ใช่ ใช่ครับ
คราวนี้ความคุ้มค่ามันคืออะไรหรือว่าความภาคภูมิใจของคนที่เป็นบอดี้การ์ดนี่คืออะไรคะเพราะบางครั้งเราอาจจะเสียชีวิตก็ได้
อืม อ่า
บาดเจ็บก็ได้
ครับความคุ้มค่าถ้าถามถึงความคุ้มคุ้มค่าเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอนะในการซื้อชีวิตคนคนหนึ่ง นะฮะแต่ว่ามันได้ความภาคภูมิใจกลับมา ถ้าทำอาชีพนี้ถ้าเรามานั่งชั่งตาชั่งว่าอุ้ยแล้วมันจะคุ้มเหรอครับวันละ สี่พัน บาทแล้วก็ถ้าผมโดนยิงไปแล้วจะอยู่ยังไงคุณสามารถบริหารได้ตั้งแต่ต้นเลยว่าคุณทำไงคุณจะไม่โดน คุณสามารถปิดช่องโหว่ในงานได้ก่อนที่งานจะเริ่ม ถ้าคุณดูแล้วเสี่ยงแล้วคุณชั่งแล้วมันไม่ได้คุณก็ไม่ต้องรับงานเขาข้อที่สองก็คือคุณสามารถปิดรูรั่วได้ของงานนะในการวางแผนในการทำงานคุณสามารถออกแบบในเส้นทางได้หมดเลย เพื่อที่จะพาให้ VIP ปลอดภัยอะไรที่คุณมองว่าปลอดภัยในตัว VIP เขาก็เห็นดีตามคุณด้วยอยู่แล้วการบริหารความเสี่ยงมันต้องบริหารแบบนี้นะฮะแล้วถามว่ามันคุ้มไหมถ้าคุณบริหารความเสี่ยงได้มันจะมีอะไรไม่คุ้ม
พูดไปแล้วเนี่ยนะคะก็เหมือนว่าเราลงทุนด้วยชีวิตของเรา
ครับ
แล้วกำไรที่ได้มาพี่ฤทธิ์คิดว่ามันคืออะไรคะ
จริงๆแล้วมันเป็นความสุขที่เราได้เห็นเวลาเราส่ง VIP ขึ้นเครื่องบินออกไปแล้วไม่เกิดเหตุอะไรเลย มันคงเป็นความรู้สึกตรงนั้นมากกว่าแต่สิ่งที่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คุณสามารถใช้ความรู้ความสัญชาตญาณในการเป็นบอดี้การ์ดมาดูแลคนที่เรารักได้ดูแลครอบครัวหรือดูแลคนใกล้ชิดได้การระแวดระวังภัยหลายๆอย่าง
ค่ะ
พวกนี้สัญชาตญาณมันจะถูกหล่อหลอมไปด้วยกัน มันจะเป็นแบบนี้